ในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันด้วยปลายนิ้ว
เนื้อหาดีๆ ของคุณไม่ควรถูกจำกัดอยู่แค่ในรูปแบบเดิมๆ อีกต่อไปค่ะ
ที่ CG2 เราเข้าใจถึงพลังการเข้าถึง เราจึงนำเสนอโซลูชัน e-publishing ที่สมบูรณ์แบบ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เอกสารองค์กร หรือสื่อการเรียนรู้ เราจะช่วยเปลี่ยนเนื้อหาของคุณให้เป็นรูปแบบดิจิทัล ที่อ่านง่าย ค้นหาสะดวก และเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา
ให้ผู้อ่านหรือผู้เรียนของคุณสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ง่ายดายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะผ่าน e-book e-magazine หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ
เราใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การแปลงไฟล์ การออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ ไปจนถึงการเผยแพร่ เพื่อให้เนื้อหาของคุณโดดเด่นในโลกดิจิทัล
ให้เนื้อหาของคุณมีชีวิต เข้าถึงผู้คนได้กว้างขึ้น และสร้างโอกาสใหม่ๆ ในยุคดิจิทัล
CG2 e-publishing เปลี่ยนเนื้อหาของคุณให้เป็นอนาคตที่เข้าถึงได้
เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.cg2book.com.